พี่ฝนคะมีวิธีการดูเพื่อนปลอมไหมคะ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ที่น้องๆเนี่ยได้มาถามพี่ฝนเอาไว้ วันนี้นะคะพี่ฝนจะมาเล่าเรื่องวิธีการดูเพื่อนปลอมดูยังไงสำหรับพี่ฝนนะคะ ถ้ามองแค่แว็บแรกหรือกวาดตามอง เราก็ไม่สามารถบอกได้หรอกค่ะ ว่าคนนี้เป็นเพื่อนแท้หรือเพื่อนปลอม ต่อให้ใส่แบรนด์เนมแท้ทั้งตัว แต่นิสัยปลอมก็เจอมาเยอะนะคะ แต่วิธีอะไรล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนแท้หรือเพื่อนปลอม นั่นก็คือเราเนี่ยจะต้องทำความรู้จักกับคนคนนั้นค่ะถ้าเราไม่รู้จักกันเลย เราก็ไม่สามารถรู้นิสัยเขาได้นะคะ เช่น บางคนเนี่ยก็จะเข้ามาหาเราทำดีกับเรา แต่ลับหลังแทงเรายับเลยก็มีนะคะ พูดกับเราอีกอย่างหนึ่งเอาเราไปนินทาอีกอย่างหนึ่งทำให้คนอื่นเกลียดเราก็มีเยอะแยะไปค่ะ กว่าเราจะรู้ตัวก็สายเกินแก้แล้ว หรือพวกที่ชอบมาทำตัวสนิทกับเราเร็วเกินไป สองสามวันพยายามจะเป็นเพื่อนซีเราให้ได้ อันเนี้ยให้พึงระวังเอาไว้เลยนะคะ เพราะเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราแน่ๆค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเงิน แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียหายได้นะคะ แล้วก็พวกที่เวลาเรามีความสุขเนี่ยชอบเสนอหน้ามาจังเลย แต่เวลาเรามีความทุกข์โทรหาหรือไปหาไม่ได้เลย ทำตัวไม่ว่างตลอด อันเนี้ยก็ไม่ควรคบนะคะ เพื่อนปลอมเนี่ยจะวิเคราะห์เก่งตินู่นตินี่พูดนั่นพูดนี่ให้เรารู้สึกแย่ อยู่ด้วยแล้วก็มีแต่ความรู้สึกติดลบ เหมือนเราทำอะไรก็ไม่ดีเลยอะ่ะ กดให้เราดูต่ำอยู่ตลอด ส่วนเพื่อนแท้เนี่ยมักจะพูดให้กำลังใจเรา ถึงจะติเราบ้าง บ่นเราบ้าง แต่เขาก็บอกวิธีการแก้ให้เรานะคะ เขาเป็นห่วงเป็นใยเรา อันเนี้ยเขาถึงเรียกว่าเพื่อนแท้นะ เพื่อนปลอมเนี่ยไม่เคยยินดีกับความสำเร็จเราเลยค่ะ มีแต่จะคอยอิจฉาด้วยซ้ำ ไม่ว่าเราจะเรียนเก่งแค่ไหน เล่นกีฬาดีแค่ไหน หรือได้รางวัลอะไรมาก็แล้วแต่ เพื่อนปลอมก็จะแบบอืมแล้วไงอะแต่ถ้าเป็นเพื่อนแท้เนี่ยเขาก็จะแสดงความยินดีกับเรานะ ยินดีด้วยนะ ดีใจมากเลยที่ได้อะเพื่อนที่ดีจะไม่เอาเรื่องของเราไปพูดต่อกับคนอื่นนะคะ ส่วนเพื่อนปลอมเนี่ยจะเอาเรื่องของเราไปนั่งนินทาเมาท์มอยสนุกสนานเลยอะจริงๆวิธีการดูเพื่อนปลอมเนี่ยเราไม่สามารถมานั่ง checklist เป็นข้อๆได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลจะต้องอาศัยระยะเวลาค่ะ ในการพูดคุยในการทำความรู้จัก แล้วเราจะรู้ได้เลยแหละว่าคนเนี้ยแท้หรือปลอมจากตัวเราเองจาก sense เรา แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าคนเนี้ยคือปลอม เราก็ควรที่จะ move on ออกมานะ ของปลอมยังไงก็ไม่ดีอยู่วันยันค่ำค่ะ ของแท้มีไม่กี่ชิ้น ดูดีมีคุณค่าน่าทนุถนอมกว่าเยอะค่ะ ส่วนตัวพี่ฝนเนี่ยก็เคยเจอเพื่อนปลอมเยอะแยะนะคะ มีทั้งโดนหลอกให้พาไปเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่บ้าง หรือทำดีกับเราต่อหน้าแต่ลับหลังแทงเรายับเลยก็มีนะคะ ทำให้คนนู้นคนนี้คนนั้นเกลียดพี่ฝนเยอะแยะมากมาย ถามว่าพี่ฝนเสียใจไหมก็เสียใจค่ะ แต่แคร์ไหมก็ไม่แคร์เพราะว่ายิ่งโตภูมิต้านทานพี่ฝนก็ยิ่งเยอะขึ้น ทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยควรที่จะสนใจแคร์ใคร และใครที่เราไม่ควรจะไปสนใจหรือแคร์เลย เพราะคนพวกเนี้ยไม่เคยมาสนับสนุนอะไรพี่ฝนเลยนะคะ พี่ฝนทำไมจะต้องไปแคร์เขาล่ะ คนที่เราควรแคร์คนแรกคือตัวเราค่ะ คนที่สองคือครอบครัว และคนที่ สาม คือคนที่สนับสนุน support เรา ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ วันไหนที่พี่ฝนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจมากๆ พี่ฝนเนี่ยก็จะเห็นข้อความของน้องๆตลอดเลย หนูชอบพี่มากเลยนะคะทำคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้อีกนะคะ หนูเป็น เอฟ ซี พี่นะคะ คอมเมนต์แบบนี้เป็นแรงผลักดันให้พี่ฝนเนี่ยเลิกขี้เกียจเลยค่ะ แต่ในทางกลับกันก็จะมา inbox ใส่พี่ฝนรัวๆ ตอบหน่อยสิคะ ตอบตอบตอบ ถ้าพี่ไม่ตอบหนูจะเลิกติดตามพี่แล้วนะคะ อันนี้คือเห็นแก่ตัวสุดๆเลยนะคะไม่เคยสนับสนุน ไม่เคย support ไม่เคยคอมเมนต์อะไรดีๆเลย แต่มา inbox กระแทกกระแทกกระแทกใส่แบบนี้ ถามว่าพี่ฝนตอบไหมพี่ฝนตอบค่ะ พี่ฝนก็จะบอกว่าหนูไม่ควรเห็นแก่ตัวแบบนี้นะคะ พี่ฝนไม่ใช่คนที่บ้านหนูที่หนูจะมากรี๊ดกรี๊ดใส่แบบนี้นะ แบบนี้พี่ฝนจะเรียกว่า เอฟ ซี ปลอมๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็น เอฟ ซี เราจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มานั่งกดดันอะไรเราแบบนี้เลยค่ะ ที่จะต้องมาให้มาอยู่กับเขาคนเดียว ฉะนั้นนะคะ จงเชื่อในความรู้สึกและ sense ของตัวเองค่ะ sense เราเนี่ยบอกเราได้ดีที่สุดว่าคนเนี้ยแท้หรือปลอมนะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะ และอย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาที่พี่ฝนไลฟ์หรือว่าลงคลิปใหม่ๆนะคะ พี่ฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะ